เออ มันต้องฟันเลยเนาะเอาขนาดนี้เลย หวายต้นเอ้ยต้นต้นต้นหักต้นหักแล้ว ต้นหักแล้วรีบไปดันเลย หักกันหักกันเลย อืมอืม เอาลองทำปุ๋ย อืม นี่คือการ นี่คือวิชาอะไรเนี่ย นี่ ได้เวลาบอนไซแล้วครับ ไม่ได้ละมึงโตเร็ว โตเร็วเหลือเกิน นี่แหละต้องเล่นอย่างนี้แหละนะ อ้าวรถมาแล้ว โอ้ยเจ็บมือหมดแล้ว มือแดงหมดแล้ว แสดงอะไรลักแดงสี สีติดมือ โอ้ยเจ็บ แต่มันก็เจ็บอะ ปวดตั้งแต่เช้าแล้ว หัวเข่าก็จะเดินไม่ไหวแล้วครับ ปวด ปวดเข่า นี่นะ นี่เนาะเอาต้นใหญ่ลง ไปเอาบันไดมา หนูไปเอาบันไดเหล็กไปเอาบันไดไม้ บันไดไม้มันก็ต้องพาดอย่างนี้ลำบาก ฟันอุตส่าห์ฟันไปเที่ยวแล้วมันไม่ได้มาลิดต่อมันแตก มันแตกกิ่งเล็กๆไม่ได้มาดึงมันอ่ะ อืมใหญ่นะเนี่ย ทำฐานได้เลยแหละ กิ่งใหญ่ๆได้ฐานทำฐานได้เลย นะครับ แล้วก็ บอนไซไปก่อน เดี๋ยวต่อไปก็ไปทำฐานครับ ตรงนี้ยังรกจัดเลย อืม เดินจะไม่ไหวแล้วครับ รถมาแล้วเดี๋ยวไปแจกตัวเขาก่อน รกมากตรงนี้
โล่งเลย นะ
อืม มันโตเร็วจริงๆเลยอ่ะ
เออโตอีกเนาะ
โม่เลยนะเนี่ย หินจริงเปล่าวะ แต่มันใช้ปูนทำไอ้ห่าเนี่ยโม่เลยนะเนี่ยโม่หินน่ะโม่โบราณน่ะ เออดีนะเนี่ยหายาก แหมถ้าเป็นหินจริงนี่สวยเลยอ่ะ แค่นี้ก็ยังดี เกือบแล้วครับเกือบได้ของโบราณแล้ว นึกว่าเป็นโม่หินก็ยิ่งดี เป็นเสมาเป็นอะไรของโบราณยิ่งดีเลยนะ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ เป็นโม่หินโม่สำหรับโม่แป้งอะครับ โม่โบราณ แต่นี่เขาหล่อเอา เป็นหินกรวด หินแม่น้ำอะแต่นี่ก็นานมากเลยนะรุ่นสมัยก่อนอะ รกมากเลย ถึงเวลา จะต้องสะสางแล้ว เนี่ยโอ้โหเชือกเขา เถาเบ้อเร่อเลยนี่ ต้องมีดแล้วอย่างเงี้ย อืม ใหญ่ต้นใหญ่มาก นี่แหละขึ้นต้นไม้เราทั้งนั้นเลย ตำลึงทั้ง หญ้าขนทั้งเชือกเขา โอ้โหเว้ย มันขึ้นมานานกี่เดือนแล้วนะฮะ ไม่ต้องเลย ต้องขึ้นมาเลย อืม ต่อไปไม่ต้องแล้วนี่ ยาพันนี้ด้วย ต่อไปไม่ต้องขึ้นมาแล้วนะ เอาให้ออกให้เกลี้ยงนะ เสียดายเห็นไม้ก็เสียดายอีก มาจับไม้โยน จากกองไว้ ยังขนไม่หมด กอง โอ้ยเอ้ยเสียนตำมือเลย หนามมาสิโอ้โหโถเอ้ย ไปจับตรงหนามพอดี มีแต่หนามทั้งนั้นเลยโอ้โหดูสิ เนี่ย หนามงงเลยถึงว่าอะไรมันตำมือเรา นึกว่าเสี้ยน อือหือ โอ้ยเก็บไม้เก็บไม้ นี่ ทั้งหมดที่ขนเมื่อกี้นี้ เสียดายครับเนี่ยเผาถ่านได้เตาหนึ่งเลยแหละ จะทำเชื้อไฟเผาถ่านได้เตาหนึ่งเลย เนี่ย เสียดายมัน เดี๋ยวจะขนต่อ อ๋อเหนื่อยปวดขาหมดเลย ปล่อยมันแค่นี้ เสียดายละ เกือบเสร็จแล้วนะครับเล็ก วันนี้น่าจะชนนะ วันนี้น่าจะเสร็จไหมเนี่ย มันกี่โมงแล้วก็ไม่รู้ หรือจะไม่เสร็จก็ไม่รู้ แต่ก็ได้เยอะแล้วครับ ได้ยี่สิบเก้า อ้าวนางเล่นลิเกหรือไง ล้ำหน่อยสิล้ำหน่อยสิโอ้ รถก็แหบแฮมแฮมแฮม นะครับ ตัดที่เก่าตัดแค่นี้มันสูงไป ตัดให้ต่ำเลย ที่จริงอ่ะ เมื่อสองเดือนสามเดือนที่แล้วเนี่ยมาตัดตรงนี้ได้ไม่ต้องตัดกิ่งใหญ่ก็ได้แต่ถ้าตัดอย่างต่ำอย่างเงี้ย มันก็ได้ไม้แหละได้ไม้เนี่ยมาเข้าเตาไง เรื่องของเรื่อง แค่ได้ไม้เข้าเตาไม่ต้องตัดสูงแล้วให้มันต่ำกว่าพยุงให้พยุงพุ่งขึ้นไปเลย ลิดไม่ให้ไม่ให้คุมแล้ว คือเอาไว้ต้นเอาไว้พิงกันเฉยๆครับ เป็นการ มันโตเร็วเกิน สวยนะครับมันสวยน่ะ โอ้โหสวยมากเลย แต่มันไม่ใช่ต้นพยุงเป็นต้นสะเดา ที่มันใหญ่ๆอ่ะ อันนี้สวยอันนี้ สะอาดไม่มีอะไรบัง อันนี้บังนิดหน่อย นี่สาม นี่ช่องที่สี่ ช่องที่ห้า ลก ช่องที่หกแล้วก็มีช่อง ที่เจ็ด เจ็ดช่องแปดช่องอะไร ไม่ได้ถ่ายแต่ก็ต้นนะต้นมันอยู่ตรงนู้น ครับก็อย่าลืมติดตามอนะครับ ศูนย์เรียนรู้อวรรณรัตน์ สวนพยุงนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ